สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนแล้วก็รับข่าวสารใหม่ๆ จากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้จะมาสอนวิธีการ ลงรูปภาพในสตอรี่ Facebook นะครับ โดยที่จะนำเพลงนะครับ เพลงที่เป็นเนื้อเพลงเนี่ยไว้ด้านหลังนะครับ รูปนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำไม่ได้นะครับ แนะนำให้ไปอัปเดตในPlay Store ก่อนนะครับ เนี่ยให้เข้าไปอัปเดตก่อน ของใครที่ขึ้นว่าอัปเดตก็ไปอัปเดตก่อนนะครับ โอเคครับ ก็เข้าไปที่ Facebook เลยนะครับ ก็จะเป็นสตอรี่นะครับ ตรงนี้ผมจะลงรูปภาพนะครับ โดยที่เพิ่มเพลงเข้าไปนะครับ แต่ว่าจะมีเนื้อเพลงขึ้นมา แต่เนื้อเพลงเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของรูปภาพนะครับ โอเคครับ เราก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกรูปภาพที่เราจะนำมาลงนะครับ ผมจะใช้เป็นรูปนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้เป็นรูปนี้ แล้วก็จะเพิ่มเพลงเข้ามาแล้วกันนะครับ โดยที่ผมจะใช้ตัวสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ในการเพิ่มเพลง กดเข้าไป แล้วก็ให้เราเลือกเพลงนะครับ ได้เลย คือเพลงตรงนี้ กดเข้าไปเลย เราจะเลือกเพลงที่มีเนื้อเพลงนะครับ ผมจะใช้เพลงตัวนี้นะครับ นะครับ เราก็ เลือกเพลงนะครับ เนื้อเพลงไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับเราก็ปรับขนาดเอา ครับเลือกสีได้นะครับ เราก็เลือกเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ผมจะใช้เป็นสีแดงก็แล้วกันนะครับ สีแดงหรือสีชมพูนะครับ ประมาณนี้ กดเรียบร้อย แล้วผมก็จะทำการ ให้รูปนะครับให้เพลงนะครับ ให้เนื้อเพลงตรงนี้ ไปอยู่ด้านหลังนะครับของรูป เดี๋ยวผมจะปรับขนาดตรงนี้ก่อน เมื่อเราได้ตามนี้แล้วนะครับ แต่เพื่อนๆยังสงสัยใช่ไหมครับว่า เนื้อเพลงเนี่ยมันยัง ไม่อยู่ด้านหลังรูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมย่ออีกหน่อยนะครับ ตอนนี้เนื้อเพลงมันยังไม่อยู่ด้านหลังรูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ ให้เพลงนะครับ พอดีกับ รูปภาพด้านหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปรับอีกสักหน่อยนะครับ มันก็จะ เลื่อนนะครับ ช้านิดนึงนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ ไปที่ PicsArt ก็แล้วกันนะครับ ใครที่ไม่มี PicsArt นะครับ ใครที่ไม่มี PicsArt นะครับ ก็สามารถ ไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับ ไปติดตั้งได้ที่ Play Store แล้วก็ ให้เราเลือกรูปภาพนะครับ ที่เราจะทำการตัดออกมานะครับ ผมจะเลือกรูปนี้นะครับ ที่เราลงสตอรี่ไว้นะครับ แล้วก็ให้เรามาเลือกตรงนี้ได้เลย ลบพื้นหลังตรงนี้ กดเข้าไป เมื่อเราลบแล้วเราก็กด บันทึกได้เลย โอเคครับ เรากดบันทึก เมื่อเราบันทึกแล้วเราก็จะได้รูปภาพมานะครับ ให้เรามาที่สตอรี่ Facebook ใหม่นะครับ แล้วก็ ไปเลือกที่สติกเกอร์ตรงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง กดเข้าไป แล้วก็ให้มันเลือกตรงนี้ ที่เป็น รูปนะครับ ให้เราเลือกรูปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกรูปที่เราตัดเข้ามา แบบนี้นะครับ แล้วก็ขยาย ให้พอดีกับรูปพื้นหลัง ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เนื้อเพลงนะครับ ก็ไปอยู่ด้านหลังรูปภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำไงนะครับ ก็ให้เรา แชร์ได้เลยนะครับ กดแชร์ได้เลย แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวก็รอให้รูปภาพนะครับ ทำการ อัปโหลดลงในสตอรี่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเนื้อเพลงนะครับ จะไปเล่นในพื้นหลังของ รูปภาพไหมนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่ Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเน็ตเราช้าไปนะครับ มันก็จะทำ อัปโหลดช้าได้แล้วนะครับ เรากดเข้าไปดูได้เลย นี่นะครับ เรียบร้อย เนื้อเพลงก็อยู่ด้านหลังแล้วนะครับ เราจะใช้เพลงอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ เราก็จะประมาณนี้นะครับ เก๋ๆนะครับทำเก๋ๆไปเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะครับ ก็ใครทำไม่เป็นก็ ติดต่อสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย หรือว่า ทาง Gmail ของช่องชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2นะครับ ก็ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็ คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2นะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็แจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาของช่องชัชวาลสไตล์ลงแล้ว ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดี